สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวทดสอบการใช้งาน CPU AMD Ryzen เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ X แบบไม่ใช้การ์ดจอนะฮะ ในการทำงานเราก็จะทดสอบเรื่องของการตัดต่อวิดีโอทำรูปภาพนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับ System AMD System นี้ครับ เราจะทดสอบแบบไม่ใช้การ์ดจอแยกอย่างที่บอกไป เราจะทดสอบพลังงานของ CPU แบบเพียวๆกันเลยนะฮะ โดย CPU ครับ อันนี้คือกล่องของ AMD Ryzen เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ X ซึ่งก็จะมีในส่วนของ CPU อย่างเดียวนะ ไม่ได้แถมตัว CPU Cooler มาให้นะครับ และที่สำคัญอีกหนึ่งส่วนคือเมนบอร์ดครับ เราใช้ในส่วนของเมนบอร์ดราคาประหยัดตัวนี้ถือว่าไม่แพงนะครับ แล้วก็เป็นเมนบอร์ดไซส์ M ATX ASRock ในรหัส เอ หก สอง ศูนย์ M H D V M ทู plus นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เอาไปใช้งานแบบเดิมๆนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งานของ CPU นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปทดสอบเรื่องการใช้งานแล้วก็เรื่องของรายละเอียดของ CPU นะฮะ เนื่องจากว่าบอร์ดตัวนี้เป็นรุ่นประหยัดเราก็ให้ดูหน้า ไบออส สักเล็กน้อยนะครับ เมนบอร์ดอย่างที่บอกไปเป็น ASRock เอ หก สอง ศูนย์ M เอช ดี วี M ทู plus Memory เราใส่ไปเป็น สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ห้า นะครับสำหรับบอร์ดตัวนี้รองรับ ดี ดี อาร์ ห้า แล้วในการปรับแต่งปรับจูนต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะปรับอะไรมากไม่ได้นะครับ แน่นอนว่าเรื่องของการ overclock เนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับผู้ใช้งานมากนัก เพราะฉะนั้นใครที่อยากใช้เดิมๆนะครับ ราคาประหยัดรองรับ ดี ดี อาร์ ห้า ถือว่าบอร์ดตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน และสามารถปรับในเรื่องของอุณหภูมินะครับ ในการล็อกอุณหภูมิว่าความร้อนเท่าไหร่จะสุดแค่ไหนนะครับ ซึ่งในการปรับ auto เนี่ยอุณหภูมิก็จะสุดอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าถึงแปดสิบหก องศานะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราปรับให้อุณหภูมิค่อนข้างต่ำเนี่ย core speed มันก็จะถูกลดลงด้วยนะครับ ตามความร้อนนั่นเองฮะนี่คือรายละเอียดคร่าวๆนะ เอางี้ดีกว่าว่าจริงๆบอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดเริ่มต้นสำหรับคนที่ไม่ได้เน้นการ overclock อ่ะผมเข้าโหมด overclock ให้ดูนะครับ กด Accept นะฮะ Manual ครับ เห็นไหมมันไม่ได้มีโหมดอะไรให้ดูเลย เน้นการใช้งานแบบเดิมๆว่าอย่างนั้นแหละ ในส่วนของ RAM เราก็เปิดให้เป็น ห้าพันหกร้อย นะครับ เพราะว่า RAM ตัวนี้รองรับ bus ห้าพันหกร้อย ก็เปิดติดบูตติดง่ายๆเลยนะฮะ เราไปเข้าหน้า Windows กันดีกว่า โอเค ตอนนี้เราเข้ามาที่หน้า Windows เรียบร้อย เรามาดูรายละเอียดของ CPU เล็กน้อยนะ ก็ในส่วนของหน้าเว็บไซต์ของเขาเลยนะครับ ก็ CPU นะฮะ รหัสคือ Ryzen เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ X นะครับ ตัวนี้ Boost Clock Max Speed อยู่ที่ ห้าจุดสี่ กิก Base Clock อยู่ที่ สี่จุดห้า กิก และ ที ดี พี เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า วัตต์เท่านั้น ถือว่ากินไฟต่ำนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Core และ Thread ครับ Core อยู่ที่ แปด Core กับอีก สิบหก Thread นั่นเองนะครับ อันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆนะครับ นี่คือรายละเอียดของเรื่องการรองรับแรม และที่สำคัญมี iGPU มาให้นะฮะ ตัวนี้ Graphic Frequency อยู่ที่ สองพันสองร้อย เลยทีเดียว นี่คือหน้ารายละเอียด CPUz และ GPUz นะครับ ก็ CPU ตัวนี้ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ทุกอย่างก็เป็น auto ทั้งหมดนะครับ Core และ Thread แปด Core กับอีก สิบหก Thread ถือว่าแรงเลยนะ Max ที ดี พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า วัตต์นะฮะ เมนบอร์ดครับ ASRock เอ หก สอง ศูนย์ เอ็ม เอช ดี วี slash เอ็ม ทู plus เป็น พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ เรียบร้อยแล้วนะฮะ Memory เป็น Corsair Dominator ดี ดี อาร์ ห้า สามสิบสอง กิก บัส ห้าพันหกร้อย ครับ ติดตั้ง สอง สล็อตนะฮะ เพราะว่าเมนบอร์ดตัวนี้มี สอง สล็อต เป็นเมนบอร์ดแบบ เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ กราฟิกครับ ไม่มีการ์ดจอแยกนะ ตัวนี้เราจะทดสอบกับ CPU แบบเพียวๆ ล้วนๆ ร่วมกับ iGPU เท่านั้นนะครับ iGPU ตัวนี้ฮะ เรามาดูกันฝั่งนี้เลยแล้วกันนะฮะ จี พี ยู clock อยู่ที่ สองพันสองร้อย Memory อยู่ที่ สองพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ ถือว่าเยอะมาก Memory Size มีมาให้ด้วยนะครับ ห้าร้อยสิบสอง เมก ก็ถือว่าเป็น iGPU ที่ ผมมองว่าแรงเลยแหละ จี พี ยู clock ถึง สองพันสองร้อย เลยอ่ะ เออ เซนเซอร์ครับ นี่คือรายละเอียดการใช้พลังงานต่างๆ ประมาณนี้ในเรื่องของ CPUz และ GPUz ของ AMD Ryzen เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ เอาละตอนนี้เรามาดูเรื่องของการใช้พลังงานนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ เรารัน Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม นะ หนักๆไปเลยนะ ชุดน้ำปิดเราใช้เป็น Cooler Master สอง ตอนนะ Master Liquid ตัวนี้เป็นแบบ สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มิล ถือว่าเย็นเลยนะฮะ เรามาดูกันตอนนี้รันแล้วนะ Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม อุณหภูมิห้องประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศานะฮะ คร่าวๆนะ รอบสูงสุดของพัดลมคือ สองพันสองร้อย รอบโดยประมาณ อุณหภูมิสูงสุดอย่างที่บอกไปครับ มันก็จะไปตันเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยประมาณ แปดสิบห้า แปดสิบหก องศาอยู่ราวๆนี้นะครับ และ Core Speed ครับ ถ้าเป็น Core Speed แบบรวมทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ ห้า กิกนิดๆ เออ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบไม่ไม่ทุก core เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดสี่ นะ Base Clock อยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คือถ้าเกิดคุณใช้ชุดระบายความร้อนที่มันดีหน่อยนะครับ ประสิทธิภาพดีหน่อย มันก็จะช่วยให้รีดประสิทธิภาพของ ซี พี ยู ได้เต็มที่นะครับ Core Speed มันก็จะแบบวิ่งสุดยาวๆเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดใช้ชุดลมถามว่าใช้ได้ไหม ผมก็ test กับชุดลมแล้วก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถามว่า Core Speed มันจะตกลงเยอะไหม ถ้าคุณใช้งานทั่วไปในการ Export ในการ Render ในการทำรูปภาพต่างๆเนี่ย ไม่รู้สึกไม่แตกต่าง แต่ถ้าเกิดคุณต้องการเค้นคะแนน อย่างเช่น อาร์ ยี่สิบสาม แบบเนี้ย อาจจะมีความแตกต่างเล็กน้อยหลักร้อยคะแนนแล้วกัน ถ้าคุณเอาไปใช้งานจริงไม่ได้เอาไป overclock อะไรนะครับ คุณใช้ชุดลมก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเอ้ย ซี พี ยู มันอาจจะร้อนเกินไปหรือเปล่านะครับ ก็ชุดน้ำปิดถ้าไม่ติดเรื่องงบ ประมาณนี้ในเรื่องของการทดสอบเรื่องการใช้พลังงานอ่ะมาดูกำลังไฟนิดนึง ก็กำลังไฟ โอ้ ดีดขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก วัตต์สูงสุดนะ แต่เฉลี่ยนะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แล้วก็ Core V หนึ่งจุดสองแปด ถ้าเทียบกับความแรงกับประสิทธิภาพเนี่ยกำลังไฟกำลังไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ถือว่า ประหยัดแล้วนะครับกำลังไฟค่อนข้างต่ำเลยทีเดียว ตอนนี้เราเข้ามาที่โปรแกรม ADOBE Premiere Pro เราจะทดสอบกับโปรเจกต์ สี่ เค เลยนะฮะ เพราะว่ามันทำงานได้นะฮะ เราเปิดให้ดูก่อนนะ อันนี้คือรายละเอียด sequence นะ เป็น ไฟล์ที่ถ่ายจากกล้อง Sony เอ เจ็ดสาม นะครับ สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์ เป็น สามสิบ เฟรมนะ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด นี่แหละนะครับ อันนี้คือ format ต่างๆนะครับ video codec ก็คือเป็น เอช สองหกสี่ จอตัวนี้เราเชื่อมต่อ กับจอ สี่ เค ด้วยนะ แต่เราขยายหน้าจอให้มันใหญ่เห็นชัดๆ ลองวางเทคครับ เห็นไหมผมพิมพ์เทคได้ต่อเนื่อง ลื่นไหลนะฮะ อันนี้คือ โฟร์ เค นะครับ แล้วเราก็เปิดแบบ Full ด้วยนะ ไม่ได้ย่อ Quality ย่อรายละเอียดเลยครับ นี่ดึงได้ สังเกตตอนดึงครับ จี พี ยู มันก็จะค้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้พลังงานเยอะมาก มันอาจจะหนืดๆเล็กๆนะครับ ที่ผมบอกว่ามันหนืดๆเนี่ย ถ้าเราเทียบกับเราใช้การ์ดจอแยกนะครับ ตรงนี้มันจะ smooth กว่านะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีการ์ดจอแยก แล้วทำได้ขนาดนี้ผมว่าโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาปรับทรงปรับสีนะ คุณทำโมชง motion ได้หมดเลยอะ เนี่ย นี่คือเราลองขยับกระบวนการทั้งหมดนะครับ คุณจะสังเกตว่า มันทำงานได้นะฮะ มันอาจจะไม่ได้ลื่นมือแบบโอ้โหเหมือนมีการ์ดจอแยก แต่มันก็ไม่ค้างแล้วก็มันไม่ได้หน่วงมาก มันรู้สึกแค่นิดๆอะไปหนักในส่วนของ iGPU ฮะเต็มๆครับ คุณจะทำ motion ก็ได้อ่ะเราลองขยับให้ดูแล้วกันเป็นตัวอย่าง คุณจะสังเกตว่า ทุกกระบวนการนะฮะเราก็ run ต่อเนื่องเลย อย่าลืมนะฮะไม่มีการ์ดจอแยกนะครับ เพราะฉะนั้น system นี้ค่อนข้างประหยัด ก็ราคาอาจจะสูงเรื่องเรื่องของแรม
จีไฟว์ Pro
แรมนะฮะ เพราะว่าต้องใช้แรม สามสิบสอง กิก ผมแนะนำอย่างนั้นนะครับ ถ้าคุณไม่มีการ์ดจอ
Machenike จีไฟว์ Pro ตัวนี้กันเลยครับ
นี่ เห็นปะ
ต้องบอกว่ากล่องตัวนี้นี่
มันก็ไปได้ครับ เออ ซ้อน track ดูไหม อันนี้ผม ลองให้ดูสดๆเลยครับว่าจะไหวไหม อันนี้ก็อาจจะ หนักเพิ่มขึ้นนะฮะ อ่ะสอง track ไปเลยครับ ปึ๊บ อ่ะลอง playback ดูครับ
เป็นตัวรับสัญญาณนี่ แล้วก็จะสกรีน
ไปได้เปล่านี่ นี่พอซ้อนอย่างนี้อาจจะมีอาการเล็กน้อยครับ
ชื่อแบรนด์นะครับ อ่านยากทีเดียวนะแรกๆ ผมก็ไปฟัง
ก็กระตุก แต่ไม่ค้างนะครับมันมีอาการ
ฝรั่ง พูด
playback ไม่ smooth ว่าอย่างนั้นแหละ
ไม่ใช่ไนกี้นะ
นะฮะ
เขาเรียกว่าไน
พอเราหยุดแล้ว play ใหม่มันถึงจะไปแต่มันก็ไม่ได้
ไนกี้นะ
smooth ขนาดนั้นนะฮะ ในการซ้อน track แบบนี้เหนื่อยหน่อยสำหรับ สี่ เค แต่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ผมว่าสบายนะครับ อันนี้คือเราข้ามมาเลยครับว่ามันทำงาน หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ได้ เออ มาปรับสีครับ มาดูกันทุกกระบวนการฮะ เราก็ run ต่อไปเรื่อยๆ มันก็ทำงานได้เลยนะครับ เนี่ย Real time ครับ กงล้อมหัศจรรย์เรา ไม่ต้องใช้การ์ดจอแยกคุณก็ตัดต่อวิดีโอได้นะครับ แต่มันจะ Export ช้านะครับ ถ้าเอาไปเทียบกับการ์ดจอ เดี๋ยวเรามาดูเรามาลองดูตอนระหว่างการ Export กันดีกว่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวหลังจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูผลเปรียบเทียบระหว่างการมีการ์ดจอแยก และไม่มีการ์ดจอแยกนะครับในการ Export ว่ามันแตกต่างกันแค่ไหนเนาะอ่าแต่อันนี้เราเรามาดูเรื่องการใช้พลังงานนะ ซี พี ยู ก็จะใช้ไม่เยอะนะ เป็นหนัก จี พี ยู เหมือนเดิมครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ขึ้นขึ้นลงลงครับ เฉลี่ยเฉลี่ยก็ สิบ ปลายๆถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนการ์ดจอครับ ถ้าเราดูที่ GPUz มันขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ ถ้าเรามาดูตรง Task Manager เนี่ย มันขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ จี พี ยู load ที่ GPUz เนี่ยขึ้นหนักๆเลยนะครับ โปรเจกต์นี้ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง นาที ก็ประมาณนี้ในการใช้พลังงาน ซี พี ยู เนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นนะ ตอนนี้ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ถือว่าถ้าคุณไม่มีการ์ดจอแยกทำงานระดับ โฟร์ เค ได้ไหม ทำได้ ตัดต่อวิดีโอได้ไปถึงการ Export แค่การ Export จะช้า ซึ่งจะช้ามากแค่ไหนเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบเรื่องของการใช้งานร่วมกับการ์ดจอแยกให้ดูครับ มาเรามาอีกหนึ่งโปรแกรมกับการตกแต่งรูปภาพด้วย Adobe Lightroom Classic ข้อดีอย่างหนึ่งของ ซี พี ยู AMD Ryzen นะครับ ที่มี iGPU มาให้เนี่ย มันสามารถใช้งานตัว iGPU ในการ Export ได้ด้วยนะครับ เราให้ดูครับ มาที่ Performance นี่ฮะ มันจะมีให้เลือกครับ Use จี พี ยู for Export ซึ่งปกติแล้วถ้าคุณใช้การ์ดจอแยก มันก็จะมีให้เลือกในส่วนของการใช้การ์ดจอแยก แต่เนี่ยเป็น iGPU จากทาง เอ เอ็ม ดี นะครับ มันก็จะสามารถใช้ร่วมในการประมวลผลด้วยนะครับ อ่ะ เราก็ติ๊กไปนะฮะ ทีนี้เรามาลองดูในการปรับแต่งครับ การใช้พลังงานต่างๆ ก็เหมือนเดิมครับ จี พี ยู load เนี่ยขึ้นร้อยเลยนะฮะ แล้วก็ Task Manager ขึ้นด้วยนะครับ เออ อันนี้คือการเข้าใช้พลังงานต่างๆของตัวการ์ดจอของ เอ เอ็ม ดี นะฮะ เราลองดึงให้ดูครับ ใช้พลังงานแบบคุ้มๆ ลื่นเลยจริงๆ เนียนๆครับ ไม่มีค้างนะ แล้วเราลองมากดคลิกดูเรื่อยๆนะครับ เวลาเราคลิกตรงเนี้ยในการแสดงผลโอเค เรื่องของการ์ดจอก็มีผลเรื่องของแรมการ์ดจอ เรื่องของ ซี พี ยู ด้วยนะครับ แต่ความรู้สึกอย่างหนึ่งครับ เมื่อคุณทำงานไปนานๆแล้วไฟล์เยอะๆ ไฟล์ใหญ่ๆเนี่ย อย่างอันนี้น่าจะ หกพันคูณสี่พัน พิกเซลนะครับ เป็นไฟล์ RAW จาก Sony เอ เจ็ดสาม นี่แหละ ในโปรเจกต์นี้มันประมาณกี่รูปอะน่าจะ หกร้อย กว่ารูป หกร้อยยี่สิบแปด รูป มันอาจจะมีจังหวะโหลดบ้างในในจังหวะที่เราคลิกแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก๊อปภาพให้มันมาดูเยอะๆนะ บางอันมันก็จะดูซ้ำๆอ่ะผมลอง ปึ๊บ นี่ครับ ไม่แย่ ก็จะใช้พลังงานทั้ง จี พี ยู แล้วก็ ซี พี ยู เลย เนี่ยยิ่งถ้าเกิดเราคลิกเร็วมันก็จะมีอาการมากขึ้นนั่นแหละนะฮะ ประมาณนี้ในส่วนของการ Export แน่นอนครับ มันก็จะมี จี พี ยู เข้ามาช่วยด้วย เราลอง Export ให้ดู ปั๊บ กดเลยฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หกร้อย กว่าไฟล์นะฮะ นี่รันขึ้นมาแล้วครับ อืม หกร้อย กว่าไฟล์กับไฟล์รอ หกพัน คูณ สี่พัน พิกเซลนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาทดสอบ Photoshop กันบ้างนะครับ โดย Photoshop เนี่ย เราขอ test ในเรื่องของการทำปกธรรมดานะ เพราะว่าที่ผมทดสอบทั้งการตัดต่อวิดีโอ ทั้งการใช้ Lightroom ทั้งการใช้ Photoshop เนี่ย จะเป็นงานที่ผมใช้งานจริงๆเลยนะครับ ก็เราจะได้เห็นภาพในการใช้งานแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในการใช้ Photoshop ส่วนใหญ่ผมจะใช้ทำปกรูปภาพนะครับ retouch เล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้ใช้เยอะมากนะครับ เราไม่ได้เซียนทางด้าน retouch แต่เดี๋ยวจะมีเรื่องของ เอ ไอ นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูว่ามันทำงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ เราลองขยับตรงนี้ให้ดูเรื่องของ text นะฮะ ก็ลื่นเหมือนกันครับ เนี่ย ไม่มีอาการ ทำงานได้เลยนะครับ ย่อไซส์ปรับเปลี่ยน text นะฮะ อ่า ทีนี้เรามาดูเรื่องการประมวลผล เอ ไอ ดีกว่า ในการทำฟอนต์ทำ text พวกนี้มันได้อยู่แล้วนะ อืม ลื่นเลย ไม่มีหน่วงไม่มีค้างนะครับ แล้วก็มาดูกัน เราลอง remove product นะฮะ เอาแบบง่ายๆนะ generate ดูครับ อัพ ดูว่ามันใช้อะไรนะ ใช้การ์ดจอนิดหน่อยนะครับ แต่ถือว่าเร็วนะ ดูครับว่ามันจะสำเร็จไหม ผมก็ยังไม่เคยลองนะ ส่วนมากเนี่ยผมเอาไว้ต่อฉากอะไรอย่างนี้มากกว่า เฮ้ย โอเค นะฮะ แล้วเขาก็จะมีให้เลือกไหม ปกติจะมีให้เลือกนี่ นี่ฮะ เออ เป็นไง คือถ้าเกิดคุณเป็นสาย retouch เนี่ย มาเก็บงานอีกนิดหน่อยก็โอเค เรามาลอง remove อีกอันหนึ่งฮะ remove product remove box นะ อันนี้น่าจะเนียนกว่าไหมไป เราก็รันให้ดูยาวๆเลยนะ ทำงานได้ครับสำหรับสาย retouch หรือว่าต้องการ เอ ไอ ในการช่วยในการทำงานนะครับ นี่ อุ้ย มันเอาถังอะไรมาให้เราไว้ เออ แล้วมันก็เอา product อื่นมาวางให้ เราลบกล่องแล้วมันใส่อะไรมาให้วะเนี่ย เออ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ก็ Memory ตอนนี้ สิบ กิกเท่านั้น โอ้ ในการใช้ เอ ไอ ทำงานร่วม Photoshop ก็ไม่ได้ใช้พลังงานเยอะมากนะ เราทำให้ยิ้มได้ไหมฮะ ลองดูนะ Smile ปั๊บ เออ เริ่มสนุกแล้ว เราก็รันทำงานให้ดูจริงๆเลยว่ามันเป็นยังไงบ้าง จะสังเกตว่ามันไม่ได้ค้างไม่หน่วง อ่า ยิ้ม ฟันเหยินด้วยฮะ เออ ให้ยิ้มมัน <laughs> เหมือนแค่อ้าปากเฉยๆอ่ะ เออ อ่ะ ประมาณนี้ฮะ ก็คุณเอามาทำปก Facebook ได้นะครับ โดยไม่ต้องใช้การ์ดจอแยกก็ได้นะครับ ใช้งาน เอ ไอ ของ Photoshop ก็ได้เช่นเดียวกัน เราก็ได้เห็นประสิทธิภาพของ AMD Ryzen เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ กันไปแล้วนะฮะ ในส่วนของบทสรุปนะฮะ เรื่องของการใช้งานก่อนแล้วกันนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยใช้ชุดลมได้ไหม บอกได้เลยว่าใช้ได้ เราก็ทดสอบทั้งแบบชุดลมและชุดน้ำปิดเลย ถามว่าประสิทธิภาพแตกต่างกันไหม ระหว่างชุดลมและชุดน้ำปิด มันแตกต่างแต่แบบ เล็กน้อยมากในเรื่องของผลคะแนนนะครับ เรื่องของการใช้งานจริงๆนะครับ แทบจะไม่รู้สึก แทบจะไม่แตกต่างเลย แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกกังวลหรือว่าเฮ้ยห้องเราเป็นห้องพัดลมคุณก็จัดชุดน้ำปิดไปเลย ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานและงบประมาณนะครับ ก็สรุปคือชุดลมสามารถใช้ได้นะครับ และต่อมาครับเรื่องของประสิทธิภาพ เนื่องจากว่า ซี พี ยู ตัวนี้มี iGPU มาด้วยทำให้การใช้งานถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับสายการทำงานนะครับ การทดสอบเราไม่ได้ใช้การ์ดจอแยก แต่จะสังเกตครับ ที่เราทดสอบเรื่องของการตัดต่อวิดีโอในระดับ โฟร์ เค พร้อมกับการใช้จอ โฟร์ เค ด้วย กับเรื่องของการทำรูปภาพนะครับ Lightroom ก็สามารถใช้งาน iGPU ช่วยในการ Export หรือว่า Preview ปรับแต่งไฟล์รูปภาพได้นะครับ เรื่องของการใช้งาน Photoshop แน่นอนว่าสบายๆอยู่แล้วนะครับ แต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดคุณใช้แบบไม่ใช้การ์ดจอแยก แนะนำว่า แรมควรจะเป็น สามสิบสอง กิก จะดีที่สุดทำให้การทำงานนั้น smooth มากขึ้นฮะ ถ้าเกิดคุณใช้ สิบหก กิก แน่นอนถ้าเกิดตัดวิดีโอ สี่ เค เนี่ย ตึงๆ แน่ๆ นะครับ ก็ สามสิบสอง กิก เนี่ยกำลังดี ก็เหมาะสำหรับคนที่คิดว่า เอ้ย เราเอามาใช้ก่อนนะครับ งบอาจจะยังไม่มีซื้อการ์ดจอแยก คุณก็สามารถใช้ตรงนี้แหละ สร้างรายได้ ตัดต่อวิดีโอทำรูปภาพได้แล้วนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอที่เราให้เห็นกราฟนะครับ ผลการทดสอบในเรื่องของการ Export นะครับ ความแตกต่างก็จะอยู่ราวๆประมาณสัก สี่ เท่า Export โดยไม่ใช้การ์ดจอ ไม่มีค้าง ไม่มีเอ๋อ คุณก็สามารถทำงานอย่างอื่นได้ เพราะว่า ซี พี ยู มันวิ่งไม่ได้เต็มร้อยนะครับ คือระหว่างคุณ Export เนี่ย คุณก็ไปเปิดเว็บเบราว์เซอร์ ดูเว็บไซต์ หรือทำสคริปต์ หรือว่าดูคลิปวิดีโอ ดู YouTube ต่างๆ ได้เช่นเดียวกัน ก็ถือว่าตรงนี้การจัดสรรพลังงานทำได้ดีนะครับ เพราะว่า Core และ Thread ของ AMD Ryzen เจ็ด ตัวนี้เนี่ย แปด core กับอีก สิบหก thread ถือว่าเหลือๆ รองรับการใช้งานแบบ multitasking นั่นเองนะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดในส่วนของ AMD Ryzen เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที่ผมเอามาทดสอบในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอ และทำรูปภาพนั่นเองก็ถือว่าตอบโจทย์ทำงานได้ และสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ คอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ด้วยครับ